ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนสุรินทร์ภักดี ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนสุรินทร์ภักดี ที่ตั้งโรงเรียนสุรินทร์ภักดี หมู่ที่สอง บ้านแกน้อย ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนายวินัยเหมือนแก้ว องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนสุรินทร์ภักดี กำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพการจัดการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้เป้าประสงค์ ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำแนวทางการประกันคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของโรงเรียนสุรินทร์ภักดี โรงเรียนกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ไว้ในแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยวิเคราะห์เป้าประสงค์ในแต่ละประเด็นกลยุทธ์ ตามลำดับความสำคัญ แล้วนำผลการประเมินสถานภาพโรงเรียน SWOT Analysis วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ มาวิเคราะห์จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนมีระบบการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการหรือกิจกรรมเพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม และมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้บรรลุตามเป้าประสงค์แผนงาน ครอบคลุมเรื่องการจัดสรรทรัพยากร เพื่อสนับสนุนพัฒนาคุณภาพ มีปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพในรอบปีที่ชัดเจน มีการนำแผนงานสู่การปฏิบัติ โดยมีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศงาน และมีการรายงานความก้าวหน้าของงานเป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามขั้นตอนระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ในขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และขั้นตอนการติดตามผลการดำเนินงาน และตรวจสอบคุณภาพสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีกิจกรรมประเมินผลการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ และการบูรณาการ น้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน สู่กิจกรรมการเรียนการสอน โดยฝ่ายบริหาร และฝ่ายบริหารงานวิชาการ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยใช้รูปแบบการนิเทศ ตรวจเยี่ยมชั้นเรียน และมีการสังเกตการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยฝ่ายบริหารวิชาการ โดยใช้รูปแบบการนิเทศ จากการสังเกตการสอนในห้องเรียน ดำเนินการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พี เอ โดยประเมินปีละสองครั้ง มีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันคุณภาพ องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนสุรินทร์ภักดี ได้ดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ของหลักสูตรสถานศึกษา มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้จัดกิจกรรมได้จริง ครูมีการดำเนินงานโครงการกิจกรรมหลากหลาย ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้แก่ งานหลักสูตร มีการประชุมปฏิบัติการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีการบูรณาการภาระงานชิ้นงาน โดยทุกระดับชั้น จัดทำหน่วยบูรณาการอาเซียน เศรษฐกิจพอเพียง สวนพฤกษศาสตร์ ปรับโครงสร้างรายวิชา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยการรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้รับการคัดเลือกเข้าอบรม โครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่ายหนึ่ง สาขาดาราศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ณ ศูนย์ สอวน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนจัดการองค์กรโดยกำหนดโครงสร้างเป็น สี่ กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป กำหนดงานในแต่ละกลุ่มบริหารงานอย่างชัดเจน จัดทำคู่มือการบริหารงานของแต่ละฝ่ายงาน และกำหนดบุคคล ผู้รับผิดชอบโดยคำสั่งโรงเรียน โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงานโรงเรียน และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นำองค์กรโดยใช้การประชุมทุกระดับของหน่วยงานในกำกับ ควบคุมติดตามการดำเนินงาน ได้แก่ การประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มงาน การประชุมผู้ปกครองโรงเรียน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคน ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนในการพัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น ขอขอบคุณค่ะ